มาครับพี่ดาวหาฮันเล่ เรือสอดไส้เขาเรียกเป็นม้าขวาเต็มตัวเลยเนี่ย มาครับเราเป็นม้ามังกร เปิดประตูโค้ดเรียบร้อย คุณว่างในปะจ๊ะ ดูสิว่าเขาจะเป็นขุนวังในไหม ไม่ ยังไม่วังในเดี๋ยวก็ต้องวังในใจเย็น นั่นไงวังในเรียบร้อยครับเตรียมตัวผม กินครับผม จิ้มแล้ว กินครับ ทำให้ม้าเขาเป๋กันนะครับ ม้าเป๋ครับม้าเป๋ ตบโคนครับตบโคน อืมเอาเลยแล้วกันนะครับมัม กินก็บ่อย โยกครับผม นั่นแน่ กินครับผม เรือเขาลงมาลุกเรายังไม่ได้นะครับ <laughs> ไปครับไปครับ <laughs> ตึงตึง ไปครับม้าโดด ไปครับกินครับ กินเบียร์ ฟรีไหมวะ โอ้มามาทัน อืม มามาทันนี่หว่า หาเชื่อมก่อนครับเดี๋ยวหาย อืมเม็ดมาเว้ย เม็ดจะลงมาแยงละจ๊ะ ใส่เข้าไปครับ กินเข้าไป นั่นแน่ว่าแล้วต้องเดินแต้มนั้นมาครับ ผิวครับผม ทำอะไรเหรอจะกินเหรอเจ๊ กินไปเลยก็ได้นะครับจริงๆ อ่ะแย่แม่งเลย เปรี้ยวโคนแย่เลย เอาเรือกินโคนมาสิเจ้า เขาต้องเอาเรือกินโคนนะครับมันนั้นวุ่นวายกระจุยกระจาย บังคับแล้ว เอาเลิกกินของอาแม่งไม่ยอมกินเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ยอมกินว่ะ ไม่ยอมกินเหรอ กินครับ กินครับ ตบเรือครับ ตบเรือ อืม กินครับ กดดีครับ รออะไรล่ะ เฮ้ย โอ้ ผมลืมดูเว้ย อ่ะ มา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  เอาคืนครับ เอาคืน เรือเขาน่าจะป้องกันไม่ทัน ป้องกันไม่ได้เลยสิ โดนมัมโคน โดนแน่นอนนะครับ คิดหนักเลยทีเดียว นั่นแน่ กินครับผม ทำอะไร จะทำอะไร หนีดิครับ รออะไรล่ะ ตายไหมวะ ลุกหนึ่งที เดี๋ยวดูก่อนว่าม้าเขาทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้ ลุกหนึ่งทีเขาน่าจะหนีนะครับ อ่ะ ต่อไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมมา ต่อไปเลยดีกว่ามา กินครับ เราได้เปรียบตรงเรามีมานะครับ นั่นแน่ อันนั้นแน่ นั่นแน่ กินเบียร์ กินเบียร์ ทำอะไรวะ ลูกกินมากินลูกไปก่อนครับหนึ่งที จึงจึง หนึ่งต่อ อันตรายมากนะครับแต้มนี้ มาครับเตรียมตัวครับ ตายแน่นอนนะผม ถ้าเขาถอนเรือหนีก็ก็ชิบหายเลยครับตายเลย ถอนเรือหนีไม่ได้เลยจ้ะ รู้ทีเดียวก็แพ้แล้ว ถ้าไม่ถอนเรือหนีก็จะโดนโคลนจูบเรือนะครับก็ตุยอยู่ดีนะครับ ดูซิเขาจะรู้ตัวเปล่ามันมีวิธีแก้นิดนึงนะท่านผู้ชมก็คือ ดันเรือขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับขึ้นไปต่อด้านบนอ่ะ รู้ตัวเปล่าอ้าวแม่งรู้เว้ยเฮ้ย พี่รู้ตัวเนี่ย ทีมลุกไปก่อนครับ เอาครับ ลุกเข้าไป ลุกหนึ่งทีครับ อืมลีลานิดหนึ่งนะครับลุกเข้าไปครับ ไงเอาไง รู้ตัวเปล่าว่าเจ้าจะโดนอ่ะ อืม กินเรือดิครับ นั่นแน่ ตัวนั้นตัวนี้ไม่ทันเว้ย ถ้าเราแย่เข้าไปเนี่ย ไม่ทัน อ่ะไม่รู้ไม่ลองไม่รู้อ่ะลุกเข้าไปครับ ไปครับ ดูทีเดียวแพ้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเพิ่มรูหนีเหรอวะ มีการเพิ่มรูหนีด้วยแป๊บนึง เพิ่มรูหนีอะจ๊ะ เอาไปครับไปครับดันครับ อ้อมครับอ้อมครับเพิ่มรูหลงรูหนีเลย อ๋อเพิ่มรูหนีจริงๆด้วยเว้ยเฮ้ย อืมแล้วจะยังไงเราจะหนียังไงอ่ะ เพิ่มรูหนีอ่ะฮะ เจ้าน่าจะไม่รอดนะ อีกเทียวตายแล้วท่านผู้ชมอีกทีเดียว ดูดิเขาจะยืดเยื้อยังไง อืมไม่ทันครับลุกเข้าไปครับ อัดรูขอบคุณครับ